อ้าวแค่
เฮ็ดผมเนี่ยนี่ลงนะจึกเสือนี่นะปู้ อยากสลบเป็ดเข้าบ้านเลยอันนี้มาจากขี้ข่วยเลย
ขี้ข่วยสุดๆนอนๆสบายดีสบายดีเมื่อทุกคนเมื่อนี้อยู่กับรถที่ช่องน้องรจนาร้องสารอีกแล้วเนาะทุกคนมาพอกันอีกแล้ว ตอนนี้น้องรถกะมาป่าเนาะทุกคนตอนนี้ก็มาเจอกันอยู่ป่ามาเที่ยวป่าสามสาวเนาะทุกคน <laughs> นี่กำลังก้มงกงกบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าเก็บหยังกัน
สบายดีทุกคน
น้องลีแล้วก็น้องแพนเค้ก น้องแพนเค้ก
ดาราดัง
น้องแพนเค้กคนได้นี่
มากับดาราเลยมึง
ตอนนี้พวกเรากำลังมาเลาะเก็บหมากบกเนาะทุกคนแชร์มาเบิ่งดูได้อยู่วะ หมากบกคือมันเป็นหน่วยแล้วมันล่นลงมาแล้วก็มีตัวงัวตัวควายไปกินแล้วมันก็จะคายออกมาทางก้น <laughs> นี่เนาะมันจะเป็นอย่างนี้ หมากกระบกเนาะนี่บ่ฮู้ว่าอยู่ทางอื่นเขาจะเอิ้นหมากหยังเนาะนี่ เดี๋ยวจะไปพาให้ทุกคนเบิ่งเนาะ เดี๋ยวพวกเราจะเลาะซอกเก็บอยู่แถวนี้แหละเพราะว่าเรามานำจุพ่อคดเนาะ เราก็เลยว่า มาเก็บหมากบกทาเพิ่น โอ้โอ้ มีอยู่ว่ะ เราได้ซอกเก็บแนวนี้เอาอ่ะ
เออนี่คันเฮาเห็นต้นมันแฮ่เฮาก็เอาอยู่ต้นเลยอันนี้มันเฮาบ่เห็นต้นมันนะอันนี้มันของควาย
ของงัวครัว
อุจจาระออกมา
<laughs> ของขวยขี้ออกมา เราก็มาเก็บเอา
เอามาออกหัง ออกหัง
ต้นมันน่าจะอยู่แถวนี้แหละอีพ่อว่าแนมมาก็เห็น
มันหักแล้วบ่เลย
อันนี้ก็อยู่แคมน้ำสารเนาะทุกคนอยู่ทางลุ่มทางกับแม่น้ำสารมันอยู่แถวสวนยางน้องรถนี่แหละ โอ้นี่นี่แถวนี้ก็ไล่อยู่ได้แถวนี้
นี่มันออกเบียร์ดิ
เออนี่บ่ได้เอาไปปลูกเนาะ
โอ้ย
<laughs> ต้นมักบกนี่ มันยักแงะออกมาละ
อือมันโดนแล้วดิ
มันก็
นี่
คือสิได้โดนแล้วนี่
เอาได้เป็นเดือนเป็นคลิปเลย
นี่ เราเก็บเอาแบบนี้เนาะเราก็จะไปพากินมากอันนี้ตัวโน่มากขนาดได้มากอันนี้
หมักบก ถ้าเธอเป็นลูกกิน
โมเมนต้นนี่วะ
พี่เด้อ
บ่นี่ต้นใหญ่ๆนี่แม่นบ่ ยันแม่นอยู่เนาะ
เออ
เด้
เออไป
ไป
นี่
ยันแมนอยู่
อันนี้ฮัน ตอนตัวข่วยกินฮะมันเป็นมากดิบได้ มันตกลงมาฮะจะมีเปลือกหุ้มอยู่
ใกล้ๆสิฮอดต้นละแหละเบิ่งหอยเขาเจ้าผ้านี่ไหมนี่
โอ้ลายเด้นี่ มาฮอดพี่แล้วมันลายดิ
นี่ดิ เออเปลือก น่าจะแมนต้นมันแหละแหละ
นี่ อู้ปากไอ้ลาย อาไปไปเก็บอายุต้นคนแห่งที่ลายคือมีต้นมัน
ไป
คือสิแม่นอะไรแบบนี้เนาะ
อืม ฮะ
โอ้นี่ปากกาไล่ไง
อ้าว บอกบอกอย่างนี้ยังมี
แม่ละนี่มากมันจะเริ่มได้แล้ว
เออเออรี่มันบอกอย่างนี้กันยังมี
ลองไปแปะต้นมันเบิ่งไป ป้าต้นบักใหญ่ๆคือซีเมนต์แล้วที่บอก
ที่เด้อ
นี่เลย
เออแม่ละ แม่แล้ว
นี่เนาะทุกคนต้นมักบก
นี่
ป้าสิโท
เออแม่ละแม่ละ
ป้าเก็บเอาจะเก็บกับป้าปะ
ไปเอาไปนั่งผ้ากิน
ห้าขีดอยู่
ตอนยังน้อยนี่มือเป็นแป้วอยู่มือนี่ก็ย้อนมักบกเนี่ย
กินมือพร้อม
มาให้คักแล้วมาหัวเข้า
โอ้อันนี้มันมากอันเดียวบ่ มักข้างว่ะ
ชิเดอ
นี่
ซีเมน
ลองซิมเบิง
มักเนาะมักบกน้อยว่ะ
บ่
อ้าต้นมัน
มันต้นมันอยู่วันนี้
แม่นแล้ว
นี่ป้าทุกคนต้นมันใหญ่ๆเลย
บ้านอยู่ข้างเออบอกกับเป็นอย่างนี้
เว้ย อ่าเฮ้ย
มาไกลมันแล้วคือว่าบ่มีว่ะ
มันบ่มีบ่มี
มีอยู่อ่ะ มันฟังอยู่ในอันนี้ขี้ดินอันนี้ เสียงอะไร ตะเพิง
เออ
มันไม่คือแบบมันเข้าข้างใน
ฮะ อืม
อยู่เกอแท้พัดบ่มีในตัวนั้น
มันตัวนั้นมากินแล้วมันไปขี้ใส่ทางอื่น ทุกข่วยนะ
ตูออมโบ
บางทีมันก็ตกมาแล้วมันก็แตกเลย
ตัวอันนี้นะอันใบไม้นี่ท่มหมด เนี่ย มันโดนแล้วมันก็แตกเน่าเนาะ
อืม
มาบัมบัมปามบลัมบลัมบัมบัม ตอนนี้ค่ะสมัครแก้ไหม ลุกเลยลงเลย พักแล้วเนี่ย
ต้นมันแท้พัดบ่มี ที่แถวนอกคุณน่ะ
แถวนอกแถวน้ำพุ่นแหละ แถวเขียมพุ่น อันนี้มันทางเขาเจ้าแก้ไม้ลงได้เบิ่ง ลืมเอาผ้ามาเนาะ
เป็นนี่ค่ะมาไม่
อยู่แถวนอกคนลายกว่า
จับกัน เธอหรอก ใช่ไหมไอรี่
แถวนี้สัตว์ร้ายแถวนี้
ไก่กองมันแทบบ่มี
เออมันปิวก็ มันที่สร้างดินอยู่นะ
เราได้แกะเอา
ไม่ตัวอันเดอกินแล้ววะ
มันแตกมันโดนแล้วมันก็แตกเอง
ดีกับตัวโน่กิน เนี่ยนี่มันบ่ไม่ยามมันเป็น
มันใกล้ยามละ
มันตุกนี่จะไม่อันเลือดมัน
เขาจะมาเก็บหมดแล้วเบิ่งนี้นะ
ตุที่แม่เพิ่นมาเก็บไปขายอัน
โอ้ครัวแม่หอมสุดก็
เพิ่นคั่วไปขายอันน่ะ เพิ่นเพิ่นได้เต็มอันนี้เลยทางซี่นะ
เบิ่ง ลายเติบแล้ววะ
นี่
เป็นกองเลยวะ
เออ
โมเมนต์ตัวข่อยเมื่อกี้ซะนี่วะ
แมนแมน เนี่ยคันขวยขี้นะมันที่เป็นกล่องแบบนี้เลยเด้
ป้าคักแต่เป็นจุ่มนี่เลย
นี่ อันนี้มาจากขี้ขวยเลยนี่
<laughs> ขี้ข่วยสุดๆนอนๆ เจอเป็นมากจังเดี๋ยวเอามาเบิ่งดูมาเจอเพิ่นเบิ่ง
กินอันนี้ คันอัน
เป็นกองอยู่เลย
ตอนขวยยังบ่ขี้ให้มันสิมีคนอ้อมมัน
เออ บ่อันนี้มันขี้ดนละอันนี้นะมันจะเป็นนี่คือ
อืม
มากมันบ่จักตึงละเอาไปพาเบิ่งนี่
บางหน่วยก็เน่า
มันโดนแล้วมึง
นั่นมันนี่น่ะมันเน่าน่ะ
ยามนี้ยังบ่ทันได้เป็นนี่เบิ่งนี่ตัวล่นใหม่นี่อันนี้ล่นเก่าอันนี้
อืม
มืดแล้วบ่ มีแต่กองเดียวนี่วะ เรือเขาเจ้าเก็บเขาเจ้ามาเก็บผ้าหมดละ นี่นี่ทางล่างอีเค้กนี่เลยนี่เลย นี่เลยมันโดนแล้วเนาะ
อืม อืม
มันดิ่นจนฟังเลยเออ
เออลี่เออลี่อดแล้วว่าเออลี่
อืม
นี่นะทุกคน เขากำลังพากันเก็บมักบกอยู่เนาะ บ่ฮู้ว่าอยู่บ่อนอื่นเขาจะเอิ้น
เน่าแล้วอันนี้น่ะ
เก็บไปรถ ตัวดำมันก็บ่เอาเอ้ย
นี่ให้ดำหมดเลย
ถ้ามันไปฆ่าเอาตัวใดกินได้ก็กิน
มันยื่นน้ำอันมันยื่นน้ำขี้ทรายนะคุดเอาเลย
อืม เบิ่งได้หลายเติบแล้ว
โอ้
อืมหลายเติบ
ได้เตอ
จิ้มเอา
มันบกมันอันนั้นแล้วอันนี้
มันโดนแล้วมันฟังดินหมดละอันนี้นะโดนแล้วมันก็เน่าก็
มันก็มันก็หูเน่ากันเนาะ
อืม ตอนนี้เราก็มาเลาะเก็บมักบกทาพ่อคดเนาะเพราะว่าพ่อคดเพิ่นกำลัง ขุดเอียงก็ อันนั้นอยู่พุ่น
อ้น
เดี๋ยวถ้าติดตามเบิ่งซองน้องลี่เนาะ
อ้น
นึกแต่บ่ อ้าวแค่ บังเอ๋ยนี่แม่
โอ้
ขามันไม่เค้ก อืมไผ่ว่ามันบ่มีเออตัวทางน่ะ
เฮ้ยเผื่อว่าบางหน้าใส่มันมาจับ
นั่นดู
ซอกแม่
อันนี้นะอันนั้น มุม
ผ่านไปหมดเลยได้แบบนี้
คือคันไม่นึงกะนั่นจะเสร็จละกิ
แมน
แต่ฮะ
เขาคือ เขาคือสินี่นี่แหละ
ไปไป
หาบ่จับแล้ว
ไปมองอีพอแห่งเซี่ยว
บอ
อยู่มองแดนนี่ก่อนไหมเออนี่หน่อย ทุกคนค่ะ ที่เสร็จละ ไม่จริงทุกคน เออตัวทาก ป้าขนาดอยู่บนแป่นยังชียังมีเนาะ
ไปไป ค่ะ
เป็นมองอีพอกแห่งระแวงแห่ง
บอบ่มี
แห่งซุ่มซ้ำ
บ่มี
อันนี้ขนาดมองเกียงนี่นี่นะ โอ้กูระแวง
นี่ว่า
อันเดออันนี้นะ
ทางเป้า
ระแวงไปเบิดละตายแท้ๆกู เอาเอาอีก สำรวจเบื้องดีๆแม่ หน่อย จับคนอีน้อยแห่งไปนะ ตายเลย
โอเคไปถ่ายเบามา
อ๋อเมื่อกี้มันจับกูน่ะแม่
มันมาจับอยู่พี่ทุกคนเอ๊ะมันมาใดวะ
เอามันดีดก็ให้ตัวบางง่ายๆจับอยู่นะภาคอีน้อยนะเนาะ
ก็คิดว่าจะเอาพ่อมานกกัดมันนั่นเลย
โอ้ยเค้กเอ้ยระแวงเลยขันยังยัง
บอกเจ้าเคอันนั้นออกนี่มันจังบ่อันนั้น ได้กันเลย
หน่อยแหงสิไปหาอีพอมองคกอีก
โอ้ยอยู่พูดแห้ง
นี่นะอยู่มองแดดนี่นะ
บ่แม่นว่าอยู่แดดมันสิบ่มาได้
นี่นี่ก็มีเด้อ
มันก็เอาใครมันซิเดอร์
นี่
ไปไหม
กระโดดมา
อุ้ย สิไปอยู่เสือท่าเพิ่นสนะ
โอ้เนี่ย อันนี้มาโกกเลยเบียร์มาดิ
ซิเดอร์ ใจไปอยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว ตายแล้วตัวทอควายนี่
คนเลย
ไม่ไม่จริง
เนี่ยนะครับ
กองเลย
โดดน้ำยังไปอยู่
เค้กอีล่าเหอันเอื้อยให้เบิ้งเมื่อกี้นี่แม่นโตทากว่ะ
โตท่ากูบอก มันจับออกมาเป็นโตคือยาวนึง
แม่นว่ะ
มันจับกูให้ซองโตละดิ
มันจะไปซียาซียงใส่คนโตก่อนเด้อ
เออ ไปให้พ่อกูเลยสิจ้ะ
นี่นี่บางคน
ไม่ไหว อ่าตัวทาก เกียงบุเกียงนี่ตัวทากยังมี
นี่ที่จะที่ยุงออม
นั่น ตัวทอข่วยหู
บ้านเดือดที่อยู่แล้วที่จะที่ยุงออม บ้านเดือ
มามาเค้กเอ้ยซีเซ่เอ้ยก่อนเค้กเอ้ย
ที่จะให้เขากิน
ฮะ
ไปไกลๆ
ไปไป มาพี่
ตัวป้องหน้าว่ะ
ไม่ไหวแล้ว ฉันยอมคิว มันใส่ได้วะหน่อยอันนี้นะ
อันนี้ตัวทากจับ
เสียวอ่ะ มันใส่ได้แท้วะ
อันนี้แม่นกามดกาหยุ่งกาทาก
มัน กระทะ หรือทางบ่จับวะล่ะ
บุฮู
เอ้า
เอาใส่น้ำมันหาพ่มไม่น้ำ
คือว่าจังซั่นเค้ก
ทิม
ไปหาไปสิออม ที่เดือนเนาะ
เออแค่กินเด้ มา
แค่นี้ก็
ไป
จะพักลายมันได้
อยู่ใส่
โอ้บุเกียงบุเกียงน่ะ
อยู่นี่ว่ะ อยู่ใส่ดิ
จุกกบมกบกขนาดบักเกียงยังมีเสยตัว
อัน ดีอันดีตัวทากบ่จับเฮา
โอ้คือเรือพาซี่ใช้ตัวเองไร โอ้ยที่มันแนวอยากฆ่ายุงครับพวก
พี่อยู่ขี้ดิน มันกันได้แท้สบ
ได้มันคิ้วมันบ่มา
เห็นแล้ว
ป้าเป็นชีวิตเลย
ป้าเบิ่งไอ้รถนี่นะงะ
ไม่ไหว
แล้วคน
มักนาว
กล้องใส่ตัวนี้นะ
มักหนาวก็กันไม่อยู่ โอ้จะได้
ตามตัวนี้ละ
ปาดมังนาวทาตุนตู่ก่อน
ฮะ
อืม
ตามตัวนี้ที่คุดนี้ มันเกี่ยวไปเรียกฝั่งนี้
ว่า
ไม่ไหวจริงๆทุกคนไม่ไหวจริงๆ
บ่บ่มันมันมันมาสอดใส่หูนี่วิอ่ะ
ไม่รู้วะ
เฮ้
เก็บทุกคนเก็บมักบกอย่างบ่เลวซ้ำ
ตามก็
เก็บมักบกอย่างบ่เลวซ้ำ
เอาคนทางป้า
เออคนทางป่าโอเคทุกคน
ครับ
พูดเปล่าที่
เดี๋ยวมาเจอกันอีกเทื่อนึงอัน
นี่เด้อ
นี่หูนะนี่
ทุกคนเดี๋ยวมาเจอกันอีกเทื่อนึงเดี๋ยวเราจัดการ
แด้เบิ่งด้าน
อืมอืมเพื่อนพูดโอ้มาก
หามองอยู่ลีกตัวท่าก่อนเนาะ
ตัวนี้ก็เป็นไม้ที่มันนี่
บังน้องรจนาเราช้านโถอันนั้นเราบนเน่ง เออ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 จะไปท่ามือเดี๋ยวมึงนาวทาโคทา
มึงหาใส่โตแล้วถ้ากินบุจับว่าสันจับโชว์สู่ละได้
อันน้ำมันนี่เซเมนแท้มันมันส้มเดี๋ยวเวลาเขาบีบใส่มันมันก็ยังออก
เห็นหรอเบิ้ง
อืม เอามะนาวถ่านะทุกคน ไม่ไหวจริงๆ
ขุดไปแบบบ่มีจุดหมายเลย
กลัวมาก
หูก็บ่เห็น
บกล้านิ่งเลยทุกคนสติแตก รู้สึกกลัวทาก
แล้วเค้กไปเอาผ้าไปให้พ่อลุงครับ
ใช่เลย
นี่นี่
เย็น หมดนี่เลยเนาะ
ทุกคนสังเกตเบิ่งดิน ดินเป็นจังซี่นะดินแห้งๆแล้วก็บ่อนน้องรถไปเก็บมันมักบกเมื่อกี้นี่นะแห้งๆแล้วก็แบบบ่มีหญ้ามันบ่ได้ซุ่มเลยนะ ไปนั่งแบบเก็บมักบกในเดี่ยวนึงนะทุกคนมาจับหมดสองสามตัว จับน้องลี่ตัวนี้ปักใหญ่ๆเลย
ไม่ได้จะไล่
แล้วเฮาก็ <laughs> สติแตกแล่นมา แล่นมาอยู่พี่เนาะอยู่พี่แห้งหกคนอยู่บ่อนนั้นบ่ฮู้ว่ามันสิมีหรือบ่แถวนี้ อืมเป็นไผมีวิธีป้องกันทากบ่ให้จับนี่คอมเมนต์บอกได้เด้อ อย่ามาใช้ กลัว อยากกลับเร็ว
มีดวะ
มันได้กินคนไหมไอ้ทากเนี่ย
กินเลือด
เบิ่งก็ได้
คือยักยักก็ฮะนะ
อืม
ใต้เลือดยักก็
ผู้ขี้หินแล้วก็ขุด
อืม ตกลงน้ำก็เป็นปิง
ไปนะ
ตกลงบกก็เป็นทาก บ่แม่นสิเมาหยังได้เมาอันยาสียุง สีก่อนแล้วเราก็จึงมา
มันบอยได้กัดแล้วมันกัดมันมาดุนแล้วนี่
มึงจะจะพูดอีก <laughs> รู้สึกจังได ตอนที่แรกหัวมันจะรู้สึกจังได
คือไปท่ายมาเนาะทุกคนไปท่ายมาแล้วก็ ที่เอ็ดพรมเดี๋ยวนี้ลงนะจึ๊กเดี๋ยวนี้นะป๊อ อยากสลบเป็ดกับบ้านเลย
อยากถ่ายให้ตอนนั้นให้เบิ่งเด้
เออ โตปกินเยอะนะจับจุดปูดอยู่เนี่ยนุ่มนุ่มนี่นะโอ้ย หาวันนี้
ระแวงไปหมดแล้วนะเดี๋ยวนี้
เออ
โอ้
ไปกวดสอบมาหมดละอะไรก็ได้
น้องเค้กกับว่าบ่ย้านบ่จับมาแท้ๆ
ให้อากาศ
เอาก็โอ้ยโอ้ยอยู่
เออเออบุยานก็อันตัวตัวน้อยบุยานมันเดือตัวใหญ่ใหญ่ซ้ำฝ่ามือนี่นะ
เออเออเอาย่านทำไม บอกเอาให้ออกก็ยิงว่าย่านนี่เลยเค้กเอ้ย ตายละมีแต่ผู้ย่านเป็นนำกันกูย่านซอกอยู่ ตอนนี้เราก็นั่งท้าพอเนาะ
ตัวปิ่งอะนะคะบุยานปันเดือตัวปิ่ง
มันยังบ่จับดีค่ะมันจับดีเขาดึงบ่ออกได้
โอ้ออกบ่ได้ยากออกบ่ได้ดึงตื้ดๆอยู่หั่นกูบ่ให้ออกก็กูนะ คืออัน <laughs> ไปหาน้องจูอีอีอีแนงเออบ่แม่นอีแนงอีหน้าอีรัดดาอยู่แถวนาพ่อคำพันธ์แถวนั้นแล้วทากน้อยโอ้ย
โอ้เป็นพึ่งเลย
เออ
อันเขาว่าทากดีกว่าบ่เขาเสียวออกให้พ่อนะ <laughs> อ้าวเวลาดึงมันสิดึงตื้ดๆสิดิ
เออ
เอาไม้มาเขี่ยแม่สิ
คืออีเจ
ว่าแล้วเสียมีดน้อยมานำ
ตอนนั้นกูก็ไปหานอนแล้วมันจับตีนกูเลยอีเจดึงออกคือปุ๊ดลง <laughs> ดึงออกปุ๊ดลงโอ้ย อยากเป็นลมหามันนี่ ถ้ามันจับโดนนี่เลือดซ้ำเลยก็บอลมันจับมันซ้ำเลย
อืม โอ้โหมันจับโดนออกบ่ได้เด้อ
ปีควายแห้งๆโตห่าวพี่แหละค่ะมันยืดนะ
เออปิงแขวงเชื่อฉันลูก
ได้ไปลงน้องเขาได้จากงูนะ อีเค้กก็ย่านเลยอยู่อีเค้ก บ่ย่านนะ
ปิงกล้วยปิงกล้วยง่ายเขายานก็ซ้ำมัน
ย่านแต่บ่ย่านเฮงตีย่านแต่บ่ย่านเฮงเอาออกได้ตี
ปิงน้อยๆนะ อืมบ่ยานเฮ
เออใครเด้ เออย่านเอ้ยเป็นลมอยู่หั่น
อันตัวนั้นได้แม่เฮาได้แม่แม่เฮาอันเฮากับอีนางอ่ะพากันว่าไปนะแล้วเอาอันพากันเอาตัวอันเอาตัวปิงขึ้นบกเนาะพากันนะจับคนนั้นรึดรึดรึดอันไหนคักคัก
มือนี่ใครละ
อืมนะ
พูดนะ
คักเก๋อ
มันลิ้นปีนกันค่ะเท่วันนี้
น้องแพนเค้กซะ
ผู้มากก็มากแท้มากว่าเนาะ
มูผู้บุญยานเขาบุญยานเลยจักดีเลย
อืม
ผู้จีนนั้นได้เขายังกินปิง
อืมมันเป็นยาก็คันเฮาอดยานมันใดนะ
เขาเคยขอกัน อยาก
ตอนนี้
อยากให้อันเอลี่กับเอลลองกินตะปิงให้ตะปิง
โนโน
ดูด
ไม่ เอามาดูดซิ่วนี่อยากให้มันดีนะถ้ากันใจได้นะ
อืม
กูอยากกูเป็นลมก่อน <laughs> ซิซอกก่อน
อืม
ตอนนี้เราก็นั่งท่าจุพ่อเพิ่นขุดเนาะทุกคนเดี๋ยวท่าเบิ้งนำกันตอนนี้สติสตังไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
สตังค์ไม่อยู่แต่นานแล้วสตังค์
สตังก็ไม่อยู่สติก็ไม่อยู่
สตังค์หัวบุยูสะดุน
ขันน้อยนึงกะระแวงเนาะทุกคน ตายแล้ว คิดว่ายามนี้สิบ่มีเออฝนหากระตกเด้
ตกบุตกมันก็ตั้งนี่แถวนี้
เฮามานี่เป็นภาระนะแม่นน่ะเด้อ
มันเป็นภาระ
หมายากยุงฟุดหูละล่ะ
บังเอลี่
ไม่
น้ำสาร น้ำสารก็แห้งละ
เจ็บอึแต่บกล้าไป
ไปเที่ยวกลางนาคุณแม่ เออ
โอ้
มีคือกันวะ
ข้างหน้ากับข้างหน้าแล้วเบ้ คันด้านนั้นนี่สิเสื้ออยู่ จอมตัวทากแล้วมัน
เอออยู่
พาจับบังจุบ
มีมัด
อ้า พาจับกู
คันเต็มก้นนี่สิเฮอเพอออกเฮอแบบนี้
หยิบออกเอง
โอ้ สิเฮอมูออกเฮอกอาย
ก็ปิ้นตะกนมา ทุกคนดังไฟฟิ่งเนาะหนาว หนาวมากดูแดดด้วย ไปไหนไม่ได้เลยตอนนี้ ทุกคนย่านทากแหงทุกคนระแวงไปหมด เราต้องได้ก่อกองไฟเนาะเพื่อ มันได้กินไอไฟแล้วมันจึงบ่มา ระแวงไปหมดนะ
ไปพูดนี่บ่ได้ก็แปลว่าบ่ได้เลยนะ
ตอนนี้น้องรถร้อนมากแต่ก็อด อืม หนาวจังเลย
หนาวเท่หนาวว่าเหงื่อออกพร้อมบาดเลย
หนาวเหือจินออกเนาะ เราก่อไว้เนาะเพื่อ มันเห็นกองไฟแล้วมันจิบลงมา
รู้ว่ามันมีตาเหรอ
แท้แล้วบอกมันอยู่มันโดดได้ประมาณสี่ห้าเมตรนะ มันโดดดิ่งไปนะ
เคยเห็นบินเหรอ
ใช่ มันจะติ้วติ้วไป ตุปีงยังฮู้ว่ามันสิจับตัวนี้โอ้ย บ่ฮู้แท้ๆ
แมงไหม อ๋อ หนาวเท่หนาวอ่ะเหงื่อออกพร้อมบาดเลย
หนาวเหือจนออก
เหงื่อนั้นแตกฉะแตกเลย
ตอนนี้ก็แดดจี้ขนาดทุกคนดูสิ มัน แล้ววันนี้คิดคิดสภาพออกบ่อแดดออกละ ดังไฟฟิ่งทุกคน ตอนนี้น้องรถระแวงไปหมดเลยทุกคนไม่ไหวจริงๆฉันจะไม่มาอีก
อืมบ่อน
แถวนี้มันเป็นแบบเป็นดงแบบอ่ะบ่อนอยู่ของตัวทากเลยทุกคน ยามแล้งยามฝนบ่อึดยามฝนนี่แห้งบ่ให้ว่าขนาดยามร้อนยังซ้ำนี้แหละนี่นะ ยามฝนบ่ว่าสิซ้ำใด น้องแพนเค้กเนาะน้องน้องแพนเค้กเราบ่ย่านปานใดเราก็เลยว่าเอาออกให้เนาะ ตัวใหญ่หลายเราก็ย่านคือกัน <laughs> เป็นหยังคือบ่ย่าน
เฮาลึงแต่น้อย
ลึงละ
ฝึกมาแต่น้อย
เออ
จึงว่าพ่อแม่พาว่าไปสอนละ
อืม
วันนี้ละอั่นไปสอนแล้วมันตุปิ่งจับละแม่ว่าอย่าแคก
อืม
ละให้มันลึงแล้วจะใหญ่มาจัง จังอันอดทนแม่ว่าจังจะ
ยายมาจึงบ่ย่าน
อืม ลำ ตัวที่หนึ่งก็ย้านก็แค่สิตายให้บ้านมาเบิ่งเลย
<laughs> ตอนนี้ก็ดังไฟฟิงเนาะทุกคน ตอนสวยแท้ๆฮ้อนสิตายเหงื่อออก ตอนนี้เราก็จะพากันเมือแล้วเนาะทุกคน
ลองสามเถื่อเนาะหนึ่งสองเถื่อ
ปะโตปะโตความมันเคี้ยวอันนั้นนะ พูดได้ ไปมา ตอนนี้เราก็จะเกียมเมือแล้วเนาะทุกคน ไฟนี่บ่มอดมาย่างเลย
โอ้หมด
ไป เมื่อเมื่อแล่นได้แบบนี้ได้
ทุกลำ
ไม่ได้ลืมมันเลยตี้
เดี๋ยวแลนไปก่อน
ไปไปเช็คย่างไว้ไว้ กลับเถอะ ตอนนี้พวกเราก็ได้ตัวอ้น กำลังเมื่อเนาะทุกคน ขุดนี้ได้ประมาณสามชั่วโมงสามชั่วโมงกว่า
สำหรับอะไรอ่ะ
มักบกที่เฮาเก็บมาเฮายังบ่ทันได้ผ่าเนาะทุกคน เดี๋ยวจะไปผ่าอยู่เฮือนให้เบิ่งเพราะว่า เฮาบ่ได้เอาผ้ามา
อยู่นี่ภาพอะไร โดนบ่ได้
ผ่าไม่ได้จริงๆนั่งโดนบ่ได้เนาะทุกคน หากเป็นยุบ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 นะทุกคนโอ้ย ขนาดน้องรถอันดังไฟอูดนะฮัน มันยังไต่ขยับขยับขยับมา ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับ ดีแต่น้องแพนเค้กบ่อยานเนาะ แต่น้องเพกกะยานเลยโอ้จากเสียจังเลย ไปไปเจอกันอยู่ฝากนั่นเลย ตอนนี้เฮาก็ กำลังข้ามน้ำสารเนาะทุกคนลุยข้ามเลยตอนมาเฮา ยานเปียกแต่ตอนเมื่อนี่เฮาลุยเลย โอ้เปียกแล้วอยู่ยากเลยเนาะ ตัวอ้นค่ะภาษาไทยเอิ้นตัวตุ้นบ่เอิ้นตัวอีหยัง คอมเมนต์บอกเลยเด้อ ว่าสิไปผ้า ว่าสิไปผ้ามักบกกินคักๆว่าสั่น ไปบ่พอห้านาทีทุกคน ตัวทากมันบินจับ หัวน้องลี่
บินจ้ะ
<laughs> มันบิน
บินจ้ะ จะทักโดดกับมัน จะทักบินได้บ่
บินก็เนี่ยว่าอยู่บักไกลๆมันยังอันนั้นได้
ไอ้ตั้ง
เดี๋ยว
มาเหือนเนาะ
คลิปนี้พวกเราสิคอโตลากันไป ก็เนาะทุกคนเดี๋ยวมักบกคลิปหน้าน้องรถจะมา พาให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะเพราะว่า ไปผ้าเมื่อกี้นี้บ่ได้แท้ๆทุกคน ยอมแพ้น้องรถจะไม่มาอีก <laughs> โอ้ทากตัวใหญ่แท้ใหญ่มาทุกคน เดี๋ยวฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องน้องรจนาล้องซานแล้วก็ซองลี่สาวลาวล้องซานเด้อเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อไป <laughs> เจอกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบายน้องเค้ก บ๊ายบาย ตอนนี้ก็ บอ ได้อยู่ บ๊ายบาย
จะบุมา